วันนี้ผมมาที่ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินซอย 19 อีกแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้มาตามคำเรียกร้องนะครับ มาวัดสุทธารามนะครับ เพราะมี FC อยากให้มาอีกรอบนะครับ อยากเห็นวัตถุมงคลชัดๆ วันนี้ผมมาตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ไม่รู้คนจะเยอะหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ ตรงถนนตากสิน 19 ครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนะครับผม เข้าไปในซอยนี้เลยครับ ผมมาถึงวัดแล้วครับ จากปากซอยก็ประมาณ 500 เมตรนะครับเพื่อนๆ มาถึงแล้ววัดสุทธารามนะครับ เดี๋ยวจะข้ามเข้าไปในวัดนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้รถติดมากเลยครับ คนมาเยอะเลยครับ ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงนะครับ รถติดมากเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะข้ามไปนะครับ วัดสุทธารามนะครับ ตอนนี้ข้ามเข้ามาในวัดแล้วนะครับคนเยอะมากเลย นี่ครับ
ที่ท่านการศึกษา ให้ปลื้มใจ ท่านทั้งหลายเมื่อ
คน
ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณเสร็จ
แห่มากราบองค์ท้าวเวสสุวรรณกันแน่นเลยครับตอนนี้
จะมี
ผมมาวันนี้มันตรงกับวันอาทิตย์นะครับ คนเลยเยอะเลยครับ
47 หน้า นะ47 หน้า ตั้งให้ท่านได้เคยชม ดู วัดสุทธาราม สืบต่อไป และในหนังสือเรื่องตำนาน หัวโขนในรามเกียรติ์เนี่ยเราก็จัด เสร็จ แล้ว
นี่ครับก็จะบูชาด้วยน้ำแดงนะครับ แล้วก็ดอกกุหลาบแดง
หนักคนเบา
เป็นธูปสีแดงนะครับ
ก็ขึ้นไปบนศาลาสุภากร เดินขึ้นบันไดไปห้องน้ำก็อยู่ขวามือนะ
นี้คนเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ
ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบ ห้องน้ำอยู่ขวามือขึ้นไปบนศาลาสุภากร เมื่อชมกราบไหว้องค์ ฤาษี108เสร็จชมหัวโขนเสร็จชั้นที่สองนะท่านทั้งหลายมาแล้วต้องถือพระสุธาทานขึ้นไปชมสิ่งสะสมอันละเล็กอันละน้อย บนชั้นสองเรียกกันว่าพิพิธภัณฑ์สิ่งสะสมวัดสุทธาราม ท่านทั้งหลายจะได้กำไร คนแน่นวัด ตลอดระยะเวลา2 เดือนเต็มๆในครั้งกันนั้นเราอธิษฐานจิตอธิษฐานใจต่อหน้าท้าวเวสสุวรรณ
นี่ครับตรงนี้ก็จะ เป็นวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ
ขอให้มีประชาชนมากราบมาไหว้มาบูชาองค์จตุคามให้ได้100 ล้านเถิดก็ประสบความสำเร็จ
ราคาก็ 120นะครับแล้วก็ 200
จึงเป็นที่มาแห่งการเททองหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นั่นเอง
ผ้ายันก็มีนะครับผ้ายัน
บัดนี้ท่านทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงตั้งจิตตั้งใจตั้งกระแสใจให้มั่นคงให้เป็นเอกคตาอารมณ์ บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอเพียงอย่างเดียวทำจิตให้มั่นทำสมาธิให้เกิดจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน นะและเราท่านทั้งหลาย อย่าลืมว่า
นี้ 220 ครับ
การที่เรามาบูชาองค์ ท้าวเวสสุวรรณที่ใช้ของ9
220สวยมากเลย
ชนิดก็เรียกกันว่านวมงคลนั่นเอง ก็ขอให้ประสบแต่แสนเฮงแสนเจริญแสนมั่งมีแสนสุขแสนสดใส แสนร่ำรวยแสนโชคดีแสนสมหวังแสนปลอดภัย ขอให้9 แสนดังกล่าวมานี้
นี่เท่าไหร่แล้วครับ
จงประสบความสำเร็จกับทุกท่าน
1,999 บาท เดินแบบลงยา
ทุกคนที่มากราบมาไหว้
อันนี้ 1,999 บาท
องค์ท้าวเวสสุวรรณ วัดสุทธารามแห่งนี้
อันนี้เลี่ยมแล้วพี่บูชาแล้วก็เหน็บคอเหน็บเสื้อได้เลย
ท่านไหว้แล้วก็ขอให้หนักแน่นเหมือนกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ
อะไรนะครับ
ท่านหนักแน่นใครจะ
ตั้งทุกวันทุกวันเลยครับพี่ใช่
ดุด่า ท่านก็ไม่กลัว ใครจะขอศีลขอพรท่านอย่างไรท่านก็ไม่ว่าท่านให้แต่ความสุขให้แต่
4 ทุ่มครับพี่
นี่แบบนี้ 300
ความยินดีว่าท่านถือครองอย่างหนักแน่นไม่มีความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมแน่แท้นี่เป็นคุณธรรม
220 นะ
ขององค์ท้าวเวสสุวรรณท่าน
ผืนละ 100ครับพี่มี3 สีมีเลือก
และเขาเองสอนนักสอนหนาถ้าพวกเราเกิดลืมบุญคุณคน
ผ้ายันผืนละ 100ครับ
ที่เคยช่วยเหลือก็สิ้น
ผ้ายันสวยมากครับผืนละ 100
ลืมคนรักที่เคยร่วมชาติก็สิ้นค่า
ได้เลยพี่ แต่มันเหลือไม่เยอะนะครับพี่เพราะว่าเดี๋ยวรุ่นใหม่จะมาอันละวันที่ 24 เนี่ยพี่
ลืมสัจจะ ที่เคยให้ไว้ก็สิ้นราคา
แต่นี่ของเก่าปี
ลืมพ่อแม่ที่เคยเลี้ยงมาก็สิ้นดี ฉะนั้นถ้าเรามาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วจงอย่าลืม
หนึ่งเลยครับ
ในสิ่งดังกล่าวมานี้ คนเรา
เดี๋ยวม้วนให้พี่ต้องม้วนนะครับพับเป็นใหญ่ๆแป๊บนึงวาง
คนที่ผ่านมาในชีวิต ที่เข้ามาในชีวิตของเรานั้นเนี่ย
พร400พี่
บางคนก็เป็นเพราะกรรม
พร 400
บางค คนก็เป็นบทเรียน บางคนก็เป็นมิตร บางคนก็เป็นศัตรู แต่ทั้งหมดก็ล้วนเป็นครูที่สอนให้เรารู้จักความเป็น
นี้เป็นองค์ลงยานะครับ 6,000 นะครับ 6,000 บาท จานอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
2,000 ครับ
แบบนี้ 2,000 ครับ นี้ 2,000 ถ้าแบบลงยามีสีนี้ 6,000
ว่างมาหรอพี่
ทำไม
หาใครว่างๆใส่
ว่างอีกแป๊บเดียว
หมายใครหาคนไหนเลย
ทำอะไรจะอะไรวาง
นี้ 4,500 ครับ 4,500
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
เนี่ยมีอันใหม่ได้ใส่ด้วยเนี่ยรังมันเนี่ย ก็ใส่
อันนี้ว่าล่ะ
เอาอีกเนี่ย
ผมใส่ไปเรื่อยได้เท่าไหร่เท่านั้น
ใช่ นี่ก็เลย
อันนี้ไม่เต็มนะ
องค์ละ 2,000 ก็สวยนะครับ 2,000 สวยมาก
พี่เหลือหลวงพี่จะได้เอาไว้ได้ไงอันนี้เต็ม
นี้ 120 120 นี้ 200 200 มีที่เหน็บด้วย 220 นี้ 500 800 สีขาวนี่ 1,500 ครับ
ยังไงครับไม่รู้เรื่อง สร้างปี 29 ครับ สุดไหมสุดของท้าวเวสสุวรรณแล้ว ไม่ใช่
ผ้ายันก็มี3สีนะผืนละ100ครับ
ตัว
ผืนละ100นะครับ นี่สีนี้ก็สวย
ตอนนี้อยู่ป่ะ
สีเหลืองสีขาว
น้าใหญ่ป่ะ เดี๋ยวผมขึ้นไป
ทางวัดสุทธารามก็ทำ
เดี๋ยวแป๊บนะ
ไปแลกเลย ทำไม ไปที่อื่นเผื่อเพียงแค่10 บาทเรามาศรัทธามาตั้ง20 บาทเราศรัทธาเกินตัวไหม เราไม่ได้ประหยัดค่าใช้จ่าย
ราคายังไม่สูงมากนะครับเพื่อนๆมากันได้เลย
แต่ที่เรามีโอกาส10
วัดสุทธา
บาทเนี่ยเราก็ไปช่วยการศึกษาลูกหลานของเราเอง ถ้าไม่มีฤาษียกชีวิตเองมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทธารามแล้วคนหาท่านช่วยเหลือตัว
6,000ลงยานี่ก็สวยมากเลย
ไปช่วยการศึกษาลูกหลานของพวกเราเองเราขึ้นไปตรงนี้ เครื่องดอกไม้ธูปเทียนสีแดงเนี่ย เราเองก็ไปไหว้ ฤาษี108ไปไหว้หัวโขน ที่เข้าใจ เข้าถึงเข้าใจ และเราขึ้นไปชั้น3ชั้น2ชมพิพิธภัณฑ์สิ่งสะสมเราจะได้เอาไปพัฒนา อะไรก็ไม่สู้เท่ากับพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองนั้นน่ะ จึงจะ ดีที่สุด
คนเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ
ขอให้เรา จงหมั่นสร้างความดีเหมือนกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ ยิ่งหอมฟุ้งทวนศีล ทวนอกุศลต่างๆได้ นะ รักก็มันสร้าง รัง รักมันสร้างรัง ชังมันสร้างกรง หลงมันสร้างหลายเมื่อมาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณก็ขอให้ได้รับความจริงใจจากวัดสุทธารามจริงใจ จากการไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณ และเราก็จะได้สบายอกสบายใจ สำหรับท่านทั้งหลายที่มาแล้วถ้าเกิดจะประสงค์ทานน้ำแดงก็เปิดตรงไอ้ลังน้ำแข็งสีแดงนะเปิดรับประทานได้เลย ซึ่งน้ำแดงนี้ก็เป็นน้ำแดงศักดิ์สิทธิ์ เป็นน้ำแดงที่พวกเรามาบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณ นะเราดูหยิบดื่มได้ตามอัธยาศัยเลย และหรือไม่บางท่านอาจจะหิวน้ำขึ้นไปศาลาสุภาพรข้างองค์ท้าวเวสสุวรรณน่ะมีตู้เย็นเปิดดื่มน้ำได้ตามอัธยาศัยห้องน้ำห้องปลดทุกข์ก็อยู่บนศาลานั้น ขณะเดียวกันศาลาก็เรียกกันว่าศาลาสารพัดประโยชน์พระสงฆ์อาศัยทำวัดเช้าวัดเย็น
เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมากราบสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณได้นะครับ
ญาติโยมมาทำบุญถวายสังฆทาน แล้วก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านหน้า
วันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ
และเข้าไปในศาลาก็มีฤาษี108มีหัวโขนในรามเกียรติ์มีห้องปลดทุกข์
ผู้คนมาไม่ได้ขาดสายเลยนะครับ
เมื่อเราปลดทุกข์เสร็จแล้วก็มีความสุขนั่นเองนะท่านทั้งหลาย คนเราน่ะคบกันก็คบด้วยความจริงใจไม่ได้คบกันฉาบฉวยถ้าเราคบกันด้วยความจริงใจคบค้าสมาคมแล้วเนี่ย นะหรือคนที่ไม่น่าคบไม่น่าสมาคมเลย นะก็มี8ประการนะหรือ9ประการนะที่กล่าวว่า คอยจับผิดเพื่อน คอยทำลายเพื่อน
วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ
มีใจเป็นอคติ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
ตำหนิคนอื่น สุขดีไม่ดี เสียดสีริษยา
อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ
เที่ยวปล่อยข่าวให้ร้าย